You and my friends and hang out on the weekend. You and my friends and hang out on the weekend. You and my friends and hang out on the weekend. You and my friends and hang out on the weekend. You and my friends.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมแนวซอมบี้ Survivor เป็นแนวชีวิตเอาตัวรอดนะ แล้วก็ตามหาเพื่อนที่มีชีวิตอยู่ คือผมได้เล่นไปแล้วนิดนึง อันนี้ก็จะมาเริ่มเล่นใหม่ งั้นก็พร้อมที่จะไปเลย โอเค เริ่มใหม่เลย มา
Holy shit, man!
Holy shit มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ไอเหี้ยมาถึงแม่ง ไอสัตว์ ตี ตีตี
I think these guys want to eat us.
กูไม่รู้จักมึง ตี ตี ไอสัตว์ มาถึงแม่งตีเลยนะฮะ เอา โห โอ้ กระทืบ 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 โอเค
You okay?
โอเค ดี
One of those psychos tried to bite me, but yeah. Yeah, I'm fine.
Well, we can't just stay out here in the open, that's for damn sure.
โดยรวมนะครับ
Ranger station?
ภาพก็ สวยดีนะฮะ
Ranger station. Maybe we can find some help there.
But what the hell, man? We're gone 2 weeks and what?
โอเค
Everybody takes up cannibalism?
Beats me.
แล้วมันก็พูดกันนะฮะ โอเค ไป เราเนี่ยกดตัว M อ๋อ ไม่ให้มาตรงนี้นะฮะ ก็มาร์ค แล้วก็วิ่งตามแผนที่แล้ว วิ่งเร็ว กดชิปนะฮะ อ๋อ มันมีค่าความเหนื่อย เอ้ย เสียงซอมบี้
Hold up.
ไอสัตว์ อยู่ใกล้ๆ นี่อยู่ไหนวะ
Shit, these guys look messed up too.
อยู่ด้านหน้า
Yeah. Stay low and keep quiet. Maybe we can get past them without being spotted.
นะครับ เราจะไปกระทืบ ซอมบี้นะครับ มึงมา มึงมา เอา ทุบด้านหลัง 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 ยังไม่ตาย ไม่ตาย เกมนี้มีเนื้อหารุนแรงนะ โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห เลือด เหยียบหน่อย โอเคอะ ไป เราเข้าไปดูกัน ว่าข้างในแม่งมีเหี้ยอะไรกัน ที่จริงผมก็เล่นมานะ แต่ยังไม่ถึงตรงนี้เลย
Here,
ผมเล่นมาตี 2-3 ทีอะ
move this against the wall. We need to clear a space for the wounded.
อ๋อ โอเค
Wendell,
เปิด ประตูตัวอะไรตัว
start doing an inventory of whatever medical...
E เราก็เข้ามาใน บ้าน
Man, can anybody tell me what the hell is going on?
โอเค
What's going on is there's more of them up here than I expected.
ผมว่าเสียง เกม มันดังไปนะ เดี๋ยวขอปรับแป๊บนึง ขออนุญาตปรับแป๊บนึง มันก็ไม่ดัง ปรับน้อยลงมา โอเค โอเค
We need to sweep the rest of the cabins for survivors. I've got injured people here I have to tend to.
มัน
Okay. We'll see what we can do.
โอเค ได้
We will?
โห แล้วมึงดูไอ้สองตัวหลังนั้นแม่งหา
I appreciate it.
อะไรกันเนี่ย
There's a water tower out back. Has a good view of the campgrounds.
หายังไม่ เจอ
Might be worth your while to climb up there and have a look around first. We've got some supplies in the locker over there.
โดยรวมก็ โอเคนะ
Take what you need and stay safe out there.
อ่ะ มันให้เรามานี่ เปิดของ ไหนดูดิ มีอะไร มีอะไรเนี่ย เก็บไป ยา เก็บไป กระเป๋า ไม่มี หาต่อ ไม่มี อ๋อ ไม่ให้เราไปหาจุดสีเขียวๆนะฮะ โอเค ไหน มันมีอะไร
Good sight lines up there.
อ๋อ ให้เราขึ้นไปนะฮะ ขึ้นไปสำรวจ กดแท็บ แท็บดูของ โอเค ขึ้นดิ ไอสัตว์ อ๋อ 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 กดชิปมันจะรีบไต่นะฮะ ทำไงอ่ะ อ๋อ คลิก
I'm there. Gonna take a look around.
อ๋อมีรถ อันนี้แหละ โรงงานเหี้ยอะไรไม่รู้ มันให้เราหากี่อันอ่ะ อ๋อ จนกว่าขีดด้านซ้ายเราจะเต็มนะฮะ แกดูไป มันมีเหี้ยอะไรมั่ง ไอสัตว์ ไอเหี้ยนี่เกะกะเนี่ย ไอสัตว์
There's a building we want to check out.
เออ แม่
There's a building we want to check out.
เออ หาต่อไปอะ ดูดิ
Guess that's all there is to see.
โอเค ครบละ
You hear that? Guns.
ลงไป ลงไป
Yeah.
ลงไป เอ อไอสัตว์
Guess we're not the only ones having a bad day.
โดดลงไปเลยมึง ไอ้เหี้ย กดตัว M แผนที่ อ๋อ ให้มา เดี๋ยว คลิก มาร์ค ไป อ๋อ โดด เลือดลด อ๋อ ซอมบี้ กระทืบ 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 เออ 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 ไอสัตว์ ไป เราจะมาสำรวจเต็นท์เนี่ยนะฮะ รีบวิ่งนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ไอสัตว์ ไอสัตว์ ถีบ ถีบ อ้าว โอ้โห ไอ้เหี้ย หัว ทับหัวตัวเองตายอะ ดูดิมีอะไรให้เก็บมั่ง
All quiet here.
อ่ะ มีกระเป๋า สำรวจแป๊บ ไหนดูดิ มีกระเป๋าเย็ดเย่มีปืน
Nah.
อาหาร ปืนฮะใช้อะไรอะลูกกระสุนแบบนี้อ๋อ มี6นัดโอเค โอเค อ๋อ โอเคเข้าใจละ ไอ้เหี้ยทีแป้มเลยไอ้สัตว์ตาซอมบี้เรืองแสงกระทืบกระทืบกระทืบโอ้โห มันตีแรงวะ อะซอมบี้ได้ยินอะ ทีบ เดี๋ยวเขายิงเปลืองทุบมัน อ๋อแล้วก็จะมีค่าความเหนื่อยด้วยนี่หว่า ไม่ลดไปเรื่อยๆเวลาเราตีนะฮะ เฮ้ยไอสัตว์จับเพื่อนกูจับมันจับมัน
That's not good.
กระทืบกระทืบ ไปวิ่งต่อเอ๊ะอะไรเนี่ยเต็นท์
All quiet here.
ไม่มี โอเคไป ไม่มีไอ้เหี้ยอะไรให้ดับเลย โอเคเรามีปืนนะฮะมี6ลูก โอเค โอ้ยเหี้ย
I'm not alone in here.
ตีนถีบตีนถีบตีนถีบไอสัตว์ ไอสัตว์ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
Quiet here.
โอ้ยเราเหนื่อยนะฮะเดี๋ยวก็ใส่อาวุธก่อน ใส่ไงวะ อ๋อตัว Q นะ Q input เดี๋ยวก็จะได้ไม้มา โอเคแล้วก็มาสำรวจกระเป๋า ดูดิสัตว์แม่งมีเหี้ยอะไรมั่ง
Well, today went downhill fast.
อ๋อมี กระสุนนะฮะ
No shit.
ผมมีไม้ติดตะปู
Any chance we can just hole up here with the last of the tequila until this all blows over?
เขียนเราใส่ไม้ติด ตะปู เดี๋ยว
Somehow I doubt it.
Yeah. Me too.
ไปมันให้เราไป บ้านหลังนี้นะฮะ อุ๊ย คือเราจะไม่ขึ้นแบบดีๆนะเราจะกระโดดเข้าไปฮะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเอ้ยเอ้ย
Not
โอ้โหตายเลยสัตว์กาก นะดูดิมีเหี้ยอะไรบ้าง สำรวจฮะ ช้านิดนึง ไหนขนม ยา เก็บไว้ อ๋อต้องกดค้างลืมโทษที
Well,
อ๋อมีกระสุนนะฮะผมมีไม้ติดตะปูเขียนเราใส่ไม้ติด
No shit. Any chance we can just hole up here with the last of the tequila until this all blows over?
ตะปู เดี๋ยว
Somehow I doubt it.
Yeah. Me too.
ไปมันให้เราไป บ้านหลังนี้นะฮะ อุ๊ย คือเราจะไม่ขึ้นแบบดีๆนะเราจะกระโดดเข้าไปฮะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเอ้ยเอ้ยโอ้โหตายเลยสัตว์กาก
Not
นะดูดิมีเหี้ยอะไรบ้าง สำรวจฮะ ช้านิดนึง ไหนขนม ยา เก็บไว้ อ๋อต้องกดค้างลืมโทษที ไหนไหนไหนมีที่อะไร ขนม
I think that's about all there is to find here.
So what now? Head back to the station or go check the lake cabins?
โอเคกิน ยานิดนึง
Or we go check out those gunshots we heard.
ให้ไปไหนวะ
All right.
กดตัว M ดู
Kinda hoping you'd forgotten about that.
ให้มานี่โอเคไปวิ่ง อีสัตว์ อ๋อมันให้เรามาสำรวจนะฮะ อันนี้เราก็ต้องกลับไปหามัน โอเค โอเค อ้าว โอเคไม่มีอะไร ไม่ให้ไปไหนต่อเนี่ย อ๋อมันให้มานี่นะฮะโอเคโอเคเข้าใจละ ไปไปเลยหมูเฮา โดดมาอุ๊ย โดดมา โอเคมันให้เราไปหาจุดสีเขียวๆตรงแมปนะฮะ ไป อุ้ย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 อะไรเกิดอะไรขึ้น ไหนมีอะไรสำรวจโอ้โห ขนาดนอนนะยังตายนะ ไป เสียเวลาละ ไอ้มันให้เราไปช่วย ไอ้กระโดด อุ้ย โอ้ยขาหักไอ้สัตว์
Colton? Strand?
ไอ้
Whoa, listen, asshole!
สาวสาว
All right, we don't want any trouble.
สาวโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้ทำอะไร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 สาวทำอะไรสาวสาว สาวไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ยิงหัว ยิงหัว ยิงเอ้ยเอ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ยกระทืบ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  หัว โหเด็ดไล่เด็ดหัวซอมบี้นะ เหนื่อย โอเค
Holy shit, are you okay?
Holy shit you okay?
You mean aside from being lost in the woods,
เออกูโอเคไอสัตว์
attacked by psychopaths, and watching two of my best friends die?
พวกมึงอ่ะ เอ
Yeah,
อ
I'm peachy.
ไป โอ เคขอโทษนะ
Sorry I asked.
So, is it this bad everywhere?
รู้แล้ว
Man, I hope not. We got some survivors back at the ranger station that seem to know what's going on, but we didn't have time for orientation.
Well then, let's get the hell back there. You want to take point, or should I?
มา กดตัว M ปึ๊บ อ๋อให้พาอีนี่ ไปส่ง เดี๋ยวไปทางไหนวะทางนี้ โอเคตามมา
You want to know what worries me?
ถ้า เราวิ่งมันก็จะวิ่ง
They're setting up an infirmary in there.
นะฮะ
Like, why aren't they taking these people to a hospital or something?
I don't know, man. Whole situation's pretty messed up.
You think?
โดยรวมนะ
What's next?
ก็สนุกดีนะเกมนี้
Razor wire and guard towers?
มัน ผมก็เพิ่ง เคยเล่นนะ
That's not a bad idea, actually. We need to make things safer around here.
ผมว่าเล่นครั้งแรกมันก็โอเค กระสุนหมด ไอ้เหี้ย กระสุนที่ได้มานะ มันใส่กับปืนไม่ได้นะฮะ มันต้องใส่กับปืนอื่นนะ ถ้าที่ผมอ่านมา โอเค โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยไอ้สัตว์ทำออย
Damn, I'm tired.
วิ่งแค่นี้มึงเหนื่อยไอ้เหี้ย อะไรวะ กินขนม กินขนมแล้ววิ่ง มันไม่จุกกว่าวะไอ้สัตว์ มันต้องกินน้ำดิ โอเค ประทัด painkiller เปิดเข้ามา cutscene What the hell
What the hell?
I thought you said you had survivors holed up.
เกิดอะไรขึ้น เนี่ยโอ้โห ไอสัตว์
They were fine just a minute ago.
ไส้ กองเลย
Well, obviously not anymore.
ตายหาหมด
Guys, guys, come on. We gotta at least check the place. Somebody might have survived.
ทำไร ไอสัตว์ มันก็ลุกมาแดกมึงหรอกไอ้เหี้ย มันเป็นซอมบี้นะ เว้ย
He's gone.
มึงไม่กลัวเหรอ
Yeah.
Poor bastard. Well, let's see if he's got a wallet on him or something.
เป็นกูกูไม่กล้านะเนี่ย
What the hell, Ed?
To check his ID, for Christ's sake.
เป็นกูกูไม่กล้า เอาจะดูดปาก เอาไอ้เหี้ยสม กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว อ้าวไอ้สัตว์ช่วยไม่ได้ ไอ้เหี้ย เอาออกไปช่วยมันดิ
Get it off! Get it off!
ไปช่วยมันดิ
That guy was dead.
อ๋อ
I swear to God, that guy, he was dead. How the hell does that happen?
I don't know
I don't know, man. It doesn't make sense.
กูเตือนมึง แล้วนะไอสัตว์
We can't stay here. Come on, let's grab what we can and get moving.
โอเค เราจะไปกัน อ๋อ มาตรงนี้นะฮะ โอเค ไป โอเคนะฮะ วันนี้เราก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกัน part ที่2นะฮะ ขอบคุณครับ